Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวดาบพิฆาตอสูรนั่นเองทุกคนฮะพร้อมด้วยการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ 6 ครับกิจกรรมไลฟ์แชร์นะครับแจกบัตรเติมเงิน 1,000 นะฮะโอ้โห 1,000 นี่ติด top ราชาอันดับที่ 1 เลยนะครับแล้วก็ไลฟ์แชร์แจกเพชร 1,000 ล้านนะครับผมเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมต้อนรับนะฮะเปิดวันที่ 24 นะครับมิถุนายนนี้ใน S ที่ 6 ของเขาวันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวคลิปรีวิวประจำสัปดาห์วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยจัดจำแนกอยู่ในเซิร์ฟแนวจัดแจกหนักนั่นเองเพจเด้งยืนออนไลน์เซิร์ฟนี้ 1 นาทีได้รับ 100,000 diamond นะฮะโอ้โหเดี๋ยวนะก่อนอื่นที่จะรีวิวผมยืนอยู่เจ้าเมืองโรแลนด์ที่ผมรีวิวใน S ที่ 5 นะครับโอ้โหทุกคนดูฮะดาบไฟโคตรเท่เลยเดี๋ยวขออนุญาตดูอันดับได้ไหมเซิร์ฟนี้แต่งตัวยังไงอ๋อเซิร์ฟนี้นี่เป็นเซิร์ฟที่ มีเหล่าตัวละครแล้วก็ของแฟชั่นอัปเกรดใหม่ด้วยนะครับทุกคนดู <laughs> เดี๋ยวนะ แต่ละชีวิตนี่สวยมากเลยอะชุดแฟชั่นแบบ เฮ้ยสวยนะชุดแฟชั่นใหม่เหรอ โอ้เดี๋ยว <laughs> ยังบึ้มเลยทุกคนดู <laughs> เฮ้ยสวยมากนะ การแต่งตัวแต่ละคนนี่แบบหล่อเท่กันเลยทีเดียวนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ถือธนูเนี่ยนะ นักฆ่าถือธนูเย็ดแค่อันนี้เป็นเอลฟ์นะฮะแสนดีนะครับผมอพอลโล แต่ละคนนี่แต่งตัวแบบอย่างเท่เลยในเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับของจะแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวแน่นอนครับผมในเซิร์ฟแนวจะแจกหนักเนี่ยเขาจะมีเหรียญข้าม quest ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเข้ามาปุ๊บสร้างตัวละครนะครับใส่ของจะแจกฟรีได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมมีอะไรบ้างกดล้างครั้งไปเลยเพราะว่าเรารวยเพชรมากๆเลยนะครับมีพวกรอยเท้าจะแจกมาตันเลยนะครับในเซิร์ฟนี้นะเอกลักษณ์คือแจกของตันเลยนะครับ โหรอยเท้านี่แบบแจกมา 1 2 3 4 5 6 7นะฮะ8 9นะครับชุดแฟชั่นก็31ชิ้นก็คือแจกตันเลยนะครับโอ้โห ใจปั้มโคตรๆเลยอันนี้เป็นชุดขั้น9เกิดใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะแต่งตัวไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยในเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวปีกนี้โคตรเท่ไอปีกใหม่ๆนี่ไม่ค่อยทักท้วงเท่าไหร่นะฮะดูดิมาทักท้วงปีกแบบเก่าคลาสสิกนะครับโอ้โหอันนี้เป็นผู้จะแจกฟรีนะครับตัวนี้ออฟ2 8ออฟโอ้โห7ออฟมีออฟธาตุด้วย เซตนี้เป็นเซตในตำนานนะครับเกี่ยวกับถึกทนชนนานนะฮะเซตนี้แจกมาเป็นเซตพิเศษนะครับกำกับมาพิเศษด้วยผมใส่เป็นนิกายแล้วกันนะครับนี่นิกายมันจะยืนอยู่ข้างผมทุกคนดูนี่เป็นไงล่องหนด้วยนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับอย่างอื่นก็จะมีพวกปีกแฟชั่นนะครับผมเซิร์ฟนี้เนี่ยน่าจะ แจกของแบบว่าเน้นตันนะครับทุกคนดูปีกแบบบวกตันไปเลยบวก10นะครับนี่แจกมาด้วยนะครับฟรีนั่นเองนะครับชุดคริสต์มาสนะครับผมใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าผมชอบเป็นชุดนี้มากกว่านั่นเองนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นผลไม้นะครับผม50 ลูก 1 ลูก 500 status มีปีกระดับ 12 อุปกรณ์สัตว์ขี่ off 2 7 off นะครับแจกมาด้วยเป็นระดับขั้น 10 นะฮะ off สีทองนะครับเจาะธาตุเข้ามาด้วยนั่นเองเล่นแร่แปรธาตุด้วยในเซิร์ฟเวอร์นี้มุกคาบประสบการณ์นะครับผมความสำเร็จชื่อเสียงที่แจกมาเพิ่มเติมนะฮะมีเหรียญแรกพวกของแรกเริ่มต้นอุปกรณ์ขั้น 13 ด้วยมีการ์ดสำหรับเลื่อนขั้นแล้วก็ของแลกกิจกรรมในคานะครับยังมีเซตสัตว์ขี่โอ้พิเศษอีกแล้วเซตสัตว์ขี่ off max พิเศษเจาะธาตุ 1% นะครับจะแจกมาให้เราครบเซตเป็นเซตแมงป่องนะครับตัวนี้ก็โอ้โหเดี๋ยวนะ เซตแมงป่องช้างถือว่าเติมแบบเป็นเซตพิเศษที่เติมนะเนี่ยตัวนี้จะแจกให้ฟรีทุกคนเลยนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีนะฮะใส่ของครั้งแรกเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน2ล้านแล้วยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟนี้ก็ตามที่เห็นเลยทุกคนครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นการ์ดแรกพวกอุปกรณ์แรกเริ่มต้นรายละเอียดกิจกรรมในคาเรายังสามารถรับของเพิ่มเติมได้อีกนะครับเป็นพวกอาวุธ Archangel ใหม่นะครับมีปีกนะครับกล่องสุ่มฉายามีตัวสัตว์ขี่แฟชั่นนะครับมีกล่องเลื่อนขั้นกล่องแรกกล่องฉายาขั้นหนึ่งแจกมาในกิจกรรมคา7วันนะครับอันนี้เป็นชุดไอไม่ใช่ดิปีกแฟชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ <laughs> เดี๋ยว ผมรู้แล้วไอตัวที่ใส่แบบธนูอ่ะ <laughs> ที่อยู่อันดับต้นๆน่ะเป็นเพราะไอ้นี่เอง <laughs> อาวุธแฟชั่นแบบยังเฟี้ยวนะครับ <laughs> ถือกระบอกธนูยังโหดได้อะครับอันนี้เป็นพวก แฟชั่นสัตว์ขี่นะครับแมงป่องสีแดงที่หากันตามหากันให้ควักนะครับอันนี้เป็นกล่องหีบสุ่มฉายาขั้น2นะครับน่าจะเป็นฉายาเท่ๆนะฮะที่แจกมาให้ด้วยอันนี้เป็นหีบสุ่มฉายาขั้น1นะครับขั้น2สวยกว่านะครับนี่ใส่เป็นตัวนี้แล้วกันโอ้โหเดี๋ยวเซตแดงเดือดทุกคนดูโอ้โหแดงเถือกเลยนะส่วนรายละเอียดในกิจกรรมค่ะล็อกอินรับของ7วันได้รับอะไรได้รับเป็นปีกแฟชั่นนะครับพร้อมด้วยตาสิงมารนะครับโอ้แจกโหดเกินนะครับอันนี้เป็น เซตแรกเริ่มต้นขั้น13นะครับผมเล่นเป็นนักดาบนะแลกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ อุปกรณ์แรกเริ่มต้นเขาแจกอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนอุปกรณ์แรกเริ่มต้นนะครับแจกมาเป็นขั้น13 off 2 7 off นะครับแจกมาให้เราฟรีพร้อมด้วยอาวุธทูตสวรรค์ด้วย เย็ดแค่อาวุธทูตสวรรค์แจกมาให้เราด้วยเหรอเพราะฉะนั้นแล้ว เราสามารถเกิดใหม่ได้หรือไม่นะครับเมื่อกี้ผมกินมุกคาบประสบการณ์ไปแล้วเกิดใหม่ดูฮะ เราจะเกิดใหม่ได้ถึงคลาสอะไรกินผลไม้ใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นดูนะครับเกิดใหม่ได้ถึงคลาส8นะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ โหถือว่าจัดจ้านในย่านนี้พอสมควรนะครับทุกคนครับกินผลไม้ไปเลยผลไม้เนี่ย50ลูกเนี่ยน่าจะตันนะ ใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นน่าจะได้เลยทุกคนครับใส่ได้ไหม เรียบร้อยนะครับ ปั้นตัวหล่อเท่เกินนะครับ แล้วก็เกาะนะครับนี่ครบเซตพลังลบอยู่ที่หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน 3 ล้านโดยประมาณนะครับผมนี่คือพลังลบแรกเริ่มต้นสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับราชาเติมเงินนะครับโอ้โหทุกคนดูครับได้รับเป็นของแบบโหดมากนะฮะของแรกพรีเมียมของแรกยันพูดเซ็ตสัตว์ขี่ปีกตัน3ปีกของแรกแฟชั่นนะครับของแรกของ rare ในเซิร์ฟเนี่ยแจกมาจัดเต็มเลยนะฮะแล้วก็ราชาสายฟรี drop ลงมาใครที่เป็นราชาสายฟรีอันดับที่1ได้รับเป็นเพชร 1,000 ล้านของแลกภูตแล้วก็ของแลกแฟชั่นของเลื่อนขั้นนะครับผมโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นยันอุปกรณ์สัตว์ขี่สูงสุดนะครับผมในขั้น 60 บวก 20 ไล่ล่า 80 แล้วก็ของเกิดใหม่กับกล่องเลื่อนขั้นต่างๆนั่นเองนะครับส่วนเติมรายวันนะฮะได้รับเป็นปีกของแลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับของแลกยัน หรือว่าจะเป็นของแลกสัตว์ขี่นะครับคริสตัลสำหรับเลื่อนขั้นแจกมานี่คือเติมรายวันนี้เนี่ยเยอะมากเลยโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับผมโอ้โห ได้รับเป็นยันได้รับเป็นผลไม้นะฮะแฟชั่นสัตว์ขี่ต่างๆของแบบ rare ทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันนะฮะได้รับของประมาณนี้นะครับแลกสัตว์ขี่แบบธรรมดานะครับผมใส่ฟาร์มเอามาแลกได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแลกสัตว์ขี่แบบ VIP นะครับก็มีประมาณนี้แลกภูตทั่วไปนะครับผมโอ้โห ภูตทั่วไปนี่มีออฟอะไรเอ่ยออฟ 2% นั่นเองนะครับแล้วก็แลกภูต VIP นะครับได้รับเป็นออฟ5โอ้โหออฟ58ออฟอะเจาะธาตุ 1.0 นะครับแล้วก็มียันด้วยนะเซิร์ฟนี้มียันแบบฟาร์มแล้วก็แบบเติมนะฮะยันแบบฟาร์มก็จะเป็นยันแบบนี้ทุกคนครับมีออฟที่ออฟ 2% เจาะธาตุเหมือนกันส่วนยัน VIP นะครับจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นออฟ5นะครับนี่ออฟฮะ <laughs> เกือบ10ออฟโอ้โหต่างกันเกินนะครับผมแล้วก็จะมีแลกอาวุธโจมตีขั้น30นะครับนี่พิเศษนะฮะตัวนี้ก็มีนะครับของแลกน่าจะกิจกรรมอีเวนต์บ้างนะครับหรือว่าฟาร์มกับเติมบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเซต50นะครับนี่ที่เติม แลกนะฮะก็โหดเลยแหละเซตนี้ออฟทองนะครับข้างล่างก็จะเป็น choice แลกปีกแฟชั่นต่างๆนะครับซึ่งปีกอัปเกรดใหม่มีในเซิร์ฟเวอร์นี้แลกทั้งชุดพิเศษนะครับผมชุดฟาร์ม monster ของแฟชั่นนะครับอาวุธแฟชั่นแลกแบบอันนี้1ที่2ย่อยขยะต่างๆหรือว่าจะเป็นแลกของเติมซ้ำนะครับผม choice แลกฉายาแบบฟาร์ม choice แลกพวกรอยเท้าแบบฟาร์มนะครับหรือว่าจะเป็น choice แลกเครื่องประดับแบบฟาร์มแลกได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับก็มีให้เราแลกร่วมสนุกนะครับส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคาทั้งหมดเซิร์ฟนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคนฮะสีสันเนี่ยเยอะเสียเหลือเกินนะครับในแถบคาทุกคนดู ก็ดีนะมันเข้าใจง่ายแบบว่าสีนี้คือย่อยขยะสีนี้คือนู่นนี่นั่นนะครับ ก็กิจกรรมเขาค่อนข้างเยอะนะครับ หลากหลายก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับ มีประมาณนั้นสำหรับเซิร์ฟแนวสไตล์แจกหนักนะครับ ใครที่ชื่นชอบในเซิร์ฟแนวนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ตามสไตล์ที่เราเลือกเล่นนั่นเอง หรือว่าอยากจะเข้ามา test มาเล่นก็จัดได้เลยสำหรับมิวดาบพิฆาตอสูรเซิร์ฟเวอร์รีวิวประจำสัปดาห์นะครับ เปิดวันที่ 24 มิถุนายนนี้นะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอกันเช่นเดิมนะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยนะครับผมคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ